ต่ออีกหนึ่งข่าวค่ะ กับเรื่องราวของอดีตพระเอกนะคะ อย่างคุณสุริยาชินพันธ์นั่นเองล่าสุดก็ขอหวนกลับมาทำงานในวงการบันเทิงค่ะ อดีตนักร้องพระเอกชื่อดังนะคะ สุริยาชินพันธ์ค่ะ เจอมรสุมลูกใหญ่ในชีวิต ถูกฟ้องล้มละลายหลังจากกู้เงินนะคะ มาทำวงดนตรีลูกทุ่งของตัวเองแล้วล้มเหลว จนหายออกไปจากวงการค่ะ ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการขายเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้ามือสอง แล้วก็รับจ้างร้องเพลงตามงานวัดนะคะ ตอนนี้อยากจะขอโอกาสหวนคืนทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง เพราะภาระต้องผ่อนบ้านแล้วก็มีหลายโรครุมเร้าค่ะ
อย่างผมตอนนี้ผมก็ไม่สบาย ตอนนี้ก็เป็นกรดไหลย้อน อันนี้มันธรรมดาเรื่องรับประทานอาหารเรื่องการพักผ่อน แต่ว่าไอ้ผลเลือดระหว่างไอ้ไวรัสซีตับอักเสบนี่มันก็ไม่รู้มายังไง
ค่ารักษาใช้จ่ายที่เป็นไวรัสตับ
อ๋อค่ารักษาก็ใช้เงินก็หลายตังค์
ซีอยู่ โดยตกแล้วค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมีใครช่วยออกไหมลูกๆอะไรพวกนี้
ไม่มีครับ
ครับ
ผมก็ไปร้องเพลงบ้างเก็บเล็กเก็บน้อยบ้าง แล้วก็ต่อสู้กันไปพอไม่พอก็คงดิ้นได้
คุณอาอยากกลับมาทำงานในวงการอีกครั้งไหมคะ
อยากกลับมาฮะแต่ส่วนมากก็ชอบร้องเพลงชอบงานตอนนี้อยากอยู่เบื้องหลังบ้างแสดงก็ได้อะไรก็ได้ผมเองก็ยังจะขอเดินอยู่ในวงการถนนบนวงการแสดงแล้วก็วงการเพลงลูกทุ่งถ้าเผื่อท่านผู้ชมเจ้าภาพมีงานจะเรียกผมรับใช้ได้ก็ติดต่อมาที่ช่อง
โดยเจ้าตัวอยากให้เรื่องราวนี้เป็นตัวอย่างของใครหลายๆคนที่เมื่อทำงานได้ก็อยากให้เก็บเงินเอาไว้บ้างบั้นปลายชีวิตจะได้ไม่ลำบากค่ะ ย้อนไปในอดีตสุริยาชินพันธ์เป็นเจ้าของเพลงฮิตอย่างรักเก่าที่บ้านเกิดและแจ้งเกิดทางการแสดงในละครเรื่องเลือดทาแผ่นดินและจากนั้นก็มาแสดงละครในแนวจักรวงศ์ค่ะแล้วก็เคยไปชิมลางในละครเรื่องสวนสนอีกด้วยค่ะ
เพลงนี้นี่เอง
คุ้นหูอยู่ใช่ไหมคะ
นึกออกเลย ค่ะใช่แล้ว
ถ้ายังไงผู้จัดท่านไหนนะคะสนใจก็อย่าลืมติดต่อท่านได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมานะคะกับการอัปเดตข่าววงการบันเทิงเกาหลีกันนะคะวันนี้มีกาออนชาร์ตมาฝากค่ะ
อืม ค่ะ